สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเขาเรียกคำพูดจาภาษาเซลล์นะ ปรับคำพูดเล็กๆน้อยๆนะครับ เปลี่ยนเป็นยอดขายได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ปรับคำพูดบางอย่างที่มันเป็นภาษาเซลล์อยู่แล้วอ่ะ คือผมจะเล่าต่อจากนี้ว่าหลายๆคำพูดมันไม่ใช่เรื่องที่จะผิดนะครับ มันก็ฟังดูดีเลยแหละ เพียงแต่ถ้ามันปรับอีกสักนิดนึงครับ มันจะได้ผลลัพธ์นะครับ ที่ช่วยปิดการขายได้ง่ายขึ้นจริงๆนะ ผมก็คัดมาแล้ว แล้วผมคิดว่าปิดได้ง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็คุยกับลูกค้าเนี่ยได้อย่างเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ มาดูนะว่าผมมีตัวอย่างอะไรบ้างที่เราสามารถปรับคำพูดได้เลยนะครับ อันแรกครับคำพูดแรกเลยก็คือบอกลูกค้าว่าเปลี่ยนจากการซื้อนะครับ คุณลูกค้าซื้อเลยไหมครับ อย่างเงี้ยซื้อกับเราเท่าโน้นเท่านี้อ่ะคำว่าซื้อเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกมันก็เป็นคำที่ดีนะ แค่เปลี่ยนจากการซื้อเป็นการลงทุนอ่านะครับ คุณลูกค้ามาลงทุนกับเรา ลูกค้าซื้อกับเราเปลี่ยนเป็นลูกค้าลงทุนกับเรานะครับ เพราะว่าการที่จะบอกลูกค้าว่าซื้อเนี่ยมันเหมือนกับการให้ลูกค้าจ่ายออกอะแต่ถ้าลงทุนเนี่ยมันคือการที่เขาได้ผลตอบแทนนะครับ มันดูหล่อกว่านั่นเองนะครับ เราทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่ามากขึ้นนะ มาดูตัวอย่างนะ อย่างเช่น เรามักจะพูดกันว่าเนี่ยลูกค้าควรจะซื้อแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ แพ็กเกจนี้ยอดเยี่ยมมากคุ้มมาก มันก็ฟังดูโอเคแหละ แต่ว่ามันจะดู hard sell นิดๆไหมเปลี่ยนเป็นคุณลูกค้าครับ นี่คือการลงทุนที่สำคัญครับ แพ็กเกจเนี้ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับธุรกิจลูกค้ามาก เห็นไหมคือเวลาเราพูดว่าลงทุนเนี่ย เราสามารถพูดต่อก็คือการคำนวณ อาร์ โอ ไอ ครับ Return of Investment หรือว่าจุดคุ้มทุนอย่างเงี้ย คุณลูกค้าถ้าลงทุนแพ็กเกจนี้นะครับ ลูกค้าจะได้ อาร์ โอ ไอ กลับคืนเป็นเรื่องเวลาเรื่องการลดต้นทุน หรือว่าเรื่องการใช้งานใช้อะไรให้มันง่ายขึ้นเห็นไหมฮะ เปลี่ยนจากการซื้อเป็นการลงทุนเนี่ยตัวอย่างง่ายๆ หรือการซื้อใช่ไหมมันจะมีคำหนึ่งที่แบบใกล้ๆเคียงกัน อย่างเช่น ราคาค่าใช้จ่ายต่อจากนี้ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรก็ว่าไป ค่าใช้จ่ายเนี่ยฟังดูมันก็เหมือนควักออกใช่ไหมฮะ เปลี่ยนคำว่าค่าใช้จ่ายนะ เป็นคำว่ามูลค่าเห็นไหมมูลค่าสำหรับโครงการนี้ มูลค่าสำหรับ solution นี้คือ เห็นไหมฮะ มูลค่าสำหรับ solution นี้คือทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ save เรื่องของค่าไฟจาก solution โซลาร์เซลล์ได้เท่านั้นเท่านี้ ถ้าเราพูดแบบธรรมดา โครงการนี้โซลาร์เซลล์มีค่าใช้จ่ายประมาณ สอง ล้านครับ มันเหมือนแบบลูกค้าต้องควักตังออกอะ่ะ โอ้โห ตั้ง สอง ล้าน แต่คุณเปลี่ยนว่าเนี่ยมูลค่าการลงทุน สอง ล้านบาทจะทำให้ลูกค้าได้คุณค่าอะไรบ้างเห็นไหมฮะ มันคือการลงทุนน่ะ มันไม่ใช่การที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยควักควักตังออกล่วงหน้านะครับ หรือการบอกว่าลูกค้าครับ คุณลูกค้าจะต้องจ่ายล่วงหน้าสำหรับโครงการนี้ จ่ายก็เหมือนให้ซื้อใช่ปะปรับนิดนึงอย่างเงี้ย ลูกค้า ควรจะสำรองงบประมาณนะครับสำหรับการลงทุน อ่าจากการที่แบบต้องจ่ายเป็นแบบสำรองงบประมาณเพื่อเริ่มต้นลงทุนกับเรานะครับทำให้รู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะวางแผนการลงทุนอย่างเป็นระบบนะครับไม่ใช่เรื่องการควักตังค์เสียเงินนะอันนี้ก็เป็นการที่จะพลิกคำพูดจากอะไรที่เป็นเรื่องซื้อเรื่องจ่ายให้เปลี่ยนเป็นเรื่องลงทุนเรื่องคุณค่านะครับมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ย คือควักตังค์แล้วก็รู้สึกว่าสามารถจ่ายได้อย่างสบายใจมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่สองครับคำพูดใดๆที่มันเกี่ยวกับความเสี่ยงนะเรื่องของปัญหาอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้ารู้สึกกลัวเนี่ยผมมองว่ามันก็โอเคนะมันเป็นเทคนิคปิดการขายระดับหนึ่งเลยแหละลองเปลี่ยนจากความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยมาเป็น ความมั่นใจนะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจนะครับโดยเฉพาะการขาย B2B ที่มันจะเป็นการลงทุนมีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นคำที่ควรเลี่ยงนะเช่นเรามักจะพูดว่า ลูกค้าเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาให้คุณลูกค้าหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เราจะแก้ปัญหาให้ลูกค้าเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีใช่ไหมลองเปลี่ยนเป็นนิดนึงอย่างเช่นเรารับประกันว่าปัญหาของลูกค้าเนี่ยจะแล้วเสร็จหลังจากใช้ solution นี้ภายในสามสิบวัน เห็นไหมฮะจากการที่บอกว่าเนี่ยเราจะพยายามจะแก้ปัญหาเนี่ยให้แล้วเสร็จ ด้วย solution ของเราเปลี่ยนเป็นเรารับประกันแน่นอนว่า solution เราแก้ปัญหาได้จริงแต่ต้องมั่นใจว่าแก้ได้นะครับอย่าลืมนะอันนี้มันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจอ่ะมากกว่าทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าโอเคเราแก้ปัญหาแหละแต่ว่าแล้วเสร็จยังไงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามั่นใจครับแล้วก็น่าเชื่อถือแล้วก็เราเองก็ขายอย่างมั่นใจนะ หรือแบบอะไรก็ตามที่มันเป็นคำว่าปัญหาเช่นแบบลูกค้าครับถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับ solution ถ้ามีปัญหา ถ้ามีปัญหาหลังการขายอย่างเงี้ยฟังดูมันก็เสี่ยงนะปรับนิดนึง ผมมักจะชอบเปลี่ยนนะคำว่าปัญหาเนี่ยผมจะชอบเปลี่ยนเป็นถ้ามีความท้าทาย นะครับถ้าลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับการแข่งขันกับคู่แข่ง มันดูแบบปัญหาอันนี้ฝรั่งเขามักจะปรับนะครับให้เป็นแบบถ้าลูกค้ามีความท้าทายเกี่ยวกับการแข่งขันหรือว่าการทำตลาดของลูกค้าเอง เราจะสามารถที่จะแบบดูแลหนึ่ง สอง สาม สี่ได้จะใช้คำว่าความท้าทายมากกว่าอย่างเช่นเวลาเราพูดอะผมมีปัญหาเรื่องการเรียนครับผมมีปัญหาเรื่องความไม่ละเอียดครับปรับเป็นผมมีความท้าทายในเรื่องงานคือความไม่ละเอียดครับแล้วผมกำลังปรับปรุงอยู่นะครับท้าทายมันเหมือนว่าเรามั่นใจว่าจะเอาชนะมันนะมันอาจจะฟังดูนามธรรมแต่ผมว่ามันจะสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าได้เยอะมากนะครับ อีกอันนึงครับก็คือเรื่องคุณสมบัติเนี่ยแหละอ่ะส่วนใหญ่เราจะพูดในแนวบอกเล่าอ่ะเรามีฟีเจอร์ใหม่ๆเรามีคุณสมบัติใหม่ๆเกี่ยวกับสินค้าใหม่ตัวนี้ครับ เปลี่ยนเป็นแบบ solution นี้มีฟีเจอร์ก็เติมไปนิดนึงว่าช่วยลดความเสี่ยงอย่างเงี้ยช่วยลดความเสี่ยงของเรื่องอะไรก็ว่าไปนะครับที่มันทำได้นะครับให้กับคุณลูกค้าได้ทันทีอย่างเงี้ยมันจะทำให้การพูดเกี่ยวกับคุณสมบัติใดๆเนี่ยของสินค้าครับ มันเป็นในเชิงว่าคุณสมบัตินี้สร้างมาเพื่อแก้ปัญหาของลูกค้านะครับหรือลดความเสี่ยงอ่ะเมื่อกี้ผมก็พูดผิดแล้วสร้างมาเพื่อลดความเสี่ยงลูกค้านะครับ หรืออ่าโอเคคำพูดต่อมาครับก็จะเป็นคำพูดที่ ให้ลูกค้าเนี่ยโอเคตัดสินใจแบบตัดสินใจซื้อเรานะครับ ลูกค้าตัดสินใจได้เลยครับ เป็นเปลี่ยนเป็นมาถ้าลูกค้าร่วมมือกับเรานะครับ มันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าลูกค้าเขาไม่ได้ตัดสินใจอยู่คนเดียวนะครับ ลูกค้าเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กับเราเป็นความร่วมมือครับ ที่เราจะก้าวไปด้วยกันอย่างเงี้ย อย่างเช่นเมื่อไหร่เราไปไปถามลูกค้าอย่างเงี้ยแบบเอออยากจะทราบช่วงเวลาที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อครับ เป็นช่วงไหนครับ มันแบบตัดสินใจอะลูกค้ามันเหมือนถูกโยนไปให้คิดอยู่คนเดียวเนี่ย กลับมานิดนึงอะดีลนี้เนี่ยเราจะร่วมมือกันแล้วก็เริ่มจะ kick off กันช่วงไหนดีนะเราจะร่วมมือกัน kick off ช่วงไหนดีนะครับ มันจะรู้สึกว่าเราเป็นพันธมิตรกับลูกค้าครับ ลูกค้าไม่ได้เดินเดียวดายครับ ไม่ได้ว่าเร่งรัดให้ลูกค้ารีบซื้อนะครับ หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบลูกค้าครับ ผมจะส่งสัญญาให้ลูกค้าเซ็นนะครับ โอเคแหละมันก็ดูไม่แย่นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบผมจะส่งเอกสารเริ่มต้นโครงการนะครับ ให้ลูกค้าได้ตรวจสอบอย่างเงี้ยคำว่าโครงการเนี่ยผมว่าแทนคำว่าสัญญาได้นะครับ โครงการมันเหมือนกับว่าร่วมมือกันเป็นโปรเจกต์อะสัญญามันเหมือนแบบลูกค้าต้องเอาสัญญาไปเซ็นนะครับนะอันนี้ก็คือคำพูดที่ช่วยนะครับที่เราปรับได้นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าซื้อขายหรือว่าตัดสินใจเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็พยายามยกตัวอย่างจากภาษานักขายผมเนี่ยแหละที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะก็ลองปรับดูครับ เพราะว่าถ้าเราปรับแล้วเนี่ยมันจะทำให้การพูดจาเนี่ยมันเป็นภาษาเซลล์มากๆเลยนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามอ่ะมันมีอันนึงเขาเรียกว่า ความสูญเสียอย่างเงี้ยเวลาเราพูดว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องมีความเสี่ยงจริงๆอ่ะเราเปลี่ยนเป็นเรื่องของประโยชน์ดีกว่านะครับ หรือว่าเช่นว่าโอเคเนี่ยโครงการนี้มันจะมีข้อเสี่ยง มันจะมีความเสี่ยงหนึ่ง สอง สาม สี่คือมันมันก็โอเคนะแต่เราควรจะย้ำเรื่องของประโยชน์ที่ลูกค้าได้ไปด้วยนะครับ มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นคำพูดนะครับที่ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะมีสถานการณ์เนี่ยที่เอาไปใช้ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ครับ พอดีว่าคำพูดเซลล์ในหลาย ๆ อย่างเนี่ยค่อนข้างจะมาตรฐานกันอยู่แล้วแหละในหลายบทความ แต่ผมว่าเออถ้าเราลองปรับประมาณนี้ดูเนี่ยมันจะทำให้การสนทนาลองดู smart ขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์คุณนี่แหละเซลล์ล้านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ หรือถ้าใครสนใจนะครับคอร์ส Sales Director นะครับวันที่ สิบแปด สิบเก้า เกี่ยวกับผู้บริหารฝ่ายขายนะครับ ก็ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ยังว่างอยู่ ขอบคุณที่ติดตามครับ และขอสวัสดีครับ